สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผม Hunter Tuner คนเดิม วันนี้เรามาพบกับรถ Toyota Camry ที่ติดอิมโมนะครับ ก็หากันอยู่นานกว่าจะรู้ว่ารถติดอิมโม ตอนนี้ก็กุญแจดอกนี้เป็นดอกที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มีมีชิปนะ มีชิปอยู่ตรงเนี้ย ถ้าผมเห็นไม่ผิดนะ เนี่ยคล้ายๆเม็ดชิปอะเออ แล้วก็แม่งก็ตอนนี้คือปลดอิมโมไปแล้ว ไอ้ดอกเนี้ย ก็ใช้ได้ละเพราะตอนแรกติด Immo Immobilizer System นะครับ ตอนนี้ก็เสียบกุญแจไปนะฮะ ตอนนี้เราจะสตาร์ทแป๊บนะ สตาร์ทครับ ติดยากนะ เครื่องติดแล้ว ไฟ engine โชว์จ้ะหลาเลย ตอนนี้ก็เช็คโค้ดออกมาแล้วนะครับ ก็เจอตั้งแต่ Mass Airflow Volume นะครับ อ่า Mass Airflow ก็คือเอ่อ Mass or Volume Airflow นะครับ Airflow แหละ Intake Air Temp ก็คืออยู่ใน Airflow ฮะ แล้วก็ Ignition Coil A Primary Coil B Primary Coil C Primary Coil D Primary มึงพังหมดเลย สี่ คอย แล้วก็อ่า Primary or Secondary เหมือนกันเลย วน โค้ดวนนะครับ อ่ะ เดี๋ยววนกลับไปใหม่ ก็ก็เนี่ยครับโค้ดมีทั้งหมด สิบ โค้ดนะครับ ก็มีโค้ดวนอยู่สอง สองชุด เดี๋ยวลองลบโค้ดดูก่อนแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับผม Hunter Tuner คนเดิมนะครับ กลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งกับผม Hunter Tuner คนเดิมนะครับ เรามาเพิ่มเติมเรื่องใหม่อีกแล้ว ก็คือตอนนี้ทำการลบโค้ดไปแล้วนะครับ โค้ดก็ไม่มีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะออกไปก่อน แล้วเริ่มทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ว่าโค้ดยังคาไหม โค้ดคาก็คือไฟรูป engine ตัวนี้จะโชว์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหายก็คือแสดงว่าหายนะครับ อ่ะสตาร์ทนะ แต่เสียงมันก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะ เออ ยัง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 มีตึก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 ก็เหมือนเครื่องเดินไม่เต็มสูบอะครับ ตอนนี้ก็ถ้าถามใจผมมีความรู้สึกว่า เอ่อ เครื่องยนต์มีอะไรปะวะ เพราะเมื่อกี้ลองชักก่อนหน้านี้คือลองชัก ชักคอยแม่งออกทุกสูบแล้ว อ่า เดี๋ยวลองเช็คโค้ดดูอีกรอบนึงนะฮะ อ่า ขึ้น no code ตัวเดิมนะครับ อ่า เราจะไปดูด้านเครื่องยนต์นะครับ คือก่อนหน้านี้เรามีการชักคอยจุดระเบิดออกไปสูบหนึ่ง มันก็มันก็มีกระเตื้องบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่กระเตื้องเลย อ่ะ ลองชักมันดูอีกรอบ อ่ะ ขึ้นโค้ดก็ขึ้นเว้ย อ่ะ ตอบสนองละแต่ช้านะ ช้านะ แต่เครื่องก็ยังสั่นเหมือนเดิมครับ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาเครื่องตรวจคอยมาตรวจดูอีกทีนึงว่าการทำงานของคอยยังปกติอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับผม Hunter Tuner คนเดิมนะครับ วันนี้ขอจบเรื่องราวเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยก็ดีนะครับ กับการซ่อมรถ Toyota Camry นะครับ ก็คือรถใครติดอิมโมส่งมาได้เลย เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ ค่าแก้ไขก็เดี๋ยวคุยกันตามราคาหน้างานนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Hunter Tuner คนนี้นะครับ เดี๋ยวไง กลับมาดูว่าหลังเช็คคอยแล้วคอยมันเสียหรือไม่เสียนะครับ สวัสดีครับ